Būrabārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, būrabārasmiṃ พระ dhammetaṃ, būrabārasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ, āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu นตุ surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Bāyabrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, bāyabrasmiṃ พระ dhammetaṃ, bāyabrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Udorasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, udorasmiṃ พระ dhammetaṃ, udorasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, isānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu Surakkhantu อากาศรัสมิง พระ buddhaguṇaṃ อากาศรัสมิง พระdhammetaṃ อากาศรัสมิง พระsaṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Būrabārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ būrabārasmiṃ พระ dhammetaṃ būrabārasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Bāyabbarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, bāyabbarasmiṃ พระ dhammetaṃ, bāyabbarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Udorasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, udorasmiṃ พระ dhammetaṃ, udorasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, isānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye Sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Būrabārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, būrabārasmiṃ พระ dhammetaṃ, būrabārasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ, āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Bāyabrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, bāyabrasmiṃ พระ dhammetaṃ, bāyabrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Udorasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, udorasmiṃ พระ dhammetaṃ, udorasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me Rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, īsānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, īsānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอก สัพพเคราะห์ตัวใน สัพพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu.